ข้อที่5นะคะ505คูณ99นักเรียนจะแบ่งตัวไหนดี
99ค่ะ
แบ่งวิธีที่1ก็คือนักเรียนอาจจะแบ่ง99เนาะ505ไม่แบ่งเนาะแบ่ง99ออกเป็นอะไรคะ100ลบ
100 ลบ 1ค่ะ
1 ไหมแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าครูผมแบ่งเป็น505คูณ99ได้ไหม505คูณ5ไม่ใช่ดิ500บวก5คูณ99ได้ไหมนะคะ โอเค500บวก5คูณ99ได้ไหมนะคะ อ่ะ ก็ไม่น่าเกลียดนะเพราะว่าเวลาที่นักเรียนคูณก็โอเคก็ดูง่ายอยู่นะคะไม่ได้มีตัวเลขหลายหลักมาก ไปดูอันแรกก่อนแล้วกันวิธีที่1ค่ะ เอา500คูณเข้าไปค่ะ500คูณ100เป็นเท่าไหร่505คูณ100เป็น
550เอ้ย
จริงเหรอ
5,050ค่ะ
5,500เอ้ยไม่ใช่ดิ50,500ไม่ใช่เหรอ
50,500 ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
50,500นะเพราะว่าใส่เลข0ไป2ตัวนะคะจากนั้นเอา505เนี่ยนะคะคูณกับลบ1ค่ะได้เท่าไหร่คะ
505
505
ค่ะ
ได้ลบ505นะคะ ทีนี้ลบกันค่ะ เหลือเท่าไหร่ 50,500ลบกับออก505เหลือ
49,995
ได้เท่านี้นะคะ 49,995 นะคะทีนี้ไปดูตัวนี้บ้างนะคะสมมติว่าครูไม่แยก99กับครูแยก505ออกเป็น500บวก5ก็ได้เหมือนกันนะข้อนี้ก็ใส่0ไปก่อนเลย2ตัวนะคะใส่0 2ตัวนี้ไปก่อนแล้วก็เอา5คูณ99นะคะ5คูณ99 59 45ใส่5ตัว4 59 45 45บวกอีก4เป็น49นะคะ จากนั้นก็เอา99คูณ5 99คูณ5ก็ได้เท่านี้นะคะ495เมื่อกี้นะคะ ไม่มี0เนาะ บวกกันค่ะ 49,500 บวกกับ495ได้เท่าไหร่คะ
49,995
49,995 ได้เท่ากันไหมคะสองตัวนี้
เท่ากันครับ
เท่ากันนะคะเพราะนั้น ก็แล้วแต่ไม่บังคับว่าจะต้องทำวิธีที่1หรือจะต้องทำวิธีที่2นะคะนักเรียนก็เลือกเอาที่ นักเรียนเห็นตัวแรกแล้วนักเรียนแบบฉันเปลี่ยนตัวนี้ดีกว่านะคะเอาตัวนั้นแหละเอาตัวที่นักเรียนคิดว่าโอเคฉันเอาตัวนี้นั่นแหละนะ ข้อที่5ค่ะข้อที่5เปลี่ยนตัวไหนดีนะ
709ครับ
ถ้าเปลี่ยน709เนาะถ้าเปลี่ยน709เป็นอะไร
710 ลบ 1ค่ะ
710ลบ1เนาะแล้วก็คูณกับ39ใช่ไหม ข้อนี้คิดว่าจะคูณยากไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ยากค่ะ
ยากไม่ยากครับ
ว่าครูว่ายากนะเพราะว่าเอา39คูณ710อะครูว่ายากนะแต่ถ้าเป็นครูจะเปลี่ยนตัวนี้ดีกว่านะคะเปลี่ยนตัวนี้ดีกว่า
เป็น 39
ว่าเวลาคูณมันน่าจะง่ายกว่านะคะ ครูอันนี้ครูไม่แนะนำนะเพราะว่า39คูณ710เนี่ยยากนะคะงั้นครูใช้วิธีนี้นะคะวิธีที่2แล้วกันวิธีที่1ไม่แนะนำ เอา709คูณ40ค่ะใส่0ไปก่อน1ตัว แล้วก็9คูณ4เป็น36ใส่6ทด4 0คูณ4ได้0บวกอีก4เป็น4 7คูณ4เป็น28นะคะเนี่ยเราคูณโดยที่ไม่ต้องไปใส่กระดาษทดเลยนะคะ จากนั้นเอา709คูณกับลบ1ค่ะ709คูณกับลบ1มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ
ติดลบ709ครับ
7แล้ว 9ค่ะ
ก็ติดลบ709นะคะหลังจากนั้นก็เอา28460ลบกับ709เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่
27751ครับ